เช้าวันถัดมาภัตตาคารจี้เซียง นี่เมื่อวันตอนกลางคืนไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม ไม่มีเลย ทางฉันก็ไม่เจออะไรเหมือนกัน อาจจะเป็นนายที่เดาผิดไป ปีศาจร้ายอาจจะไม่ใช่ผู้เล่นปลอมตัว แต่มันเป็นของจริง ตอนนี้พวกเราปลอดภัยดี แต่ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะโชคดีเหมือนกันกับพวกเรา ไปดูข้างล่างกันก่อนเถอะ โอ้ ดูเหมือนว่าคนพวกนี้จะตื่นเช้ากว่าที่ฉันคิดไว้อีกแฮะ หืม มีแค่พวกนายอย่างนั้นหรอ ทำไมหรอ ยังขาดคนอยู่อีกหรอ ยังขาดคนอยู่นะ เจ้าคู่รักที่ดูสดใสกับผู้หญิงคนนั้นที่เอาแต่โวยวายว่าจะอยู่ด้วยกันนะ นี่คงจะไม่มีเรื่องอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับพวกเขาหรอกใช่ไหม พวกเขาจะเกิดเรื่องหรือเปล่า ฉันไม่รู้ละ แต่เมื่อคืนนะ ฉันเกือบจะเกิดเรื่องเข้าแล้วจริงๆ เมื่อคืนนี้นะ ฉันถูกปีศาจเคาะประตู ฉันรีบขว้างของส่งสัญญาณทันที พวกเธอทำไมไม่ลงมาช่วยฉันล่ะ นี่ฉันก็ถูกเคาะประตูเหมือนกัน ผมก็ถูกเคาะประตูเหมือนกันนะครับ เฮ้ย พวกแกสองตัวนี่มันมั่วจริงๆ ถ้าหากพวกแกสองตัวจะแต่งเรื่องก็แต่งเรื่องให้มันเนียนๆหน่อย ทีมแบบนี้ฉันไม่ร่วมทีมอย่างซะจะดีกว่า จะร่วมทีมหรือไม่ร่วมทีมฉันก็ไม่ได้สนใจหรอกนะ แต่เมื่อคืนนะ ฉันถูกเคาะประตูจริงๆ สัญญาณที่นายทำออกมานะ มันเกิดขึ้นหลังจาก2นาทีนั้น ฉันไม่รู้ว่านั่นคือปีศาจปลอมตัวหรือเปล่า ก็เลยไม่กล้าขยับตัวเลย เอ้ย นั่นมันก็แค่ข้ออ้างที่เธอไม่อยากมาช่วยฉันเท่านั้นแหละ ฉันส่งสัญญาณไปแล้วไม่ว่ายังไง พวกเธอก็ควรจะรีบลงมาช่วยสิ กล้าๆหน่อย เธอทำตัวลังเลแบบนี้มันคืออะไรกัน ก็แค่เสียงเคาะประตูเท่านั้น ฉันกับเธอคนนั้นยังไม่ส่งสัญญาณอะไรเลย แต่นายกลับส่งเสียง และขอโอกาสให้คนอื่นมาช่วยโดยเปล่าประโยชน์ นายไม่คิดทบทวนตัวเองหน่อยหรอว่าตัวเองจะขี้ขลาดขนาดไหนกัน หรือว่านายกลัวตายกัน เอ้ย ทำเป็นพูดดีนักนะ ตอนฉันขอความช่วยเหลือนายมาช่วยหรือเปล่าล่ะ นายก็กลัวตายเหมือนกันไม่ใช่หรือยังไง นี่เอาละพอได้แล้ว งั้นเมื่อคืนพวกนายก็ได้ยินเสียงปีศาจเคาะประตูจริงๆ อย่างนั้นสินะ ก็แน่นอนสิ ฉันจะโกหกนายได้ยังไงกัน ดูเหมือนว่าปีศาจร้ายจะมีอยู่จริงๆ บนผ้าม่านก็เขียนไว้ไม่ใช่หรอกหรอว่าพูดผีจะเคาะประตูก่อนฆ่าคนนะ ความจริงแล้วฉันมีเรื่องจะสารภาพกับพวกนาย หวังว่าพวกนายจะไม่ตกใจหรือโกรธเกินไปนะ ที่จริงแล้วลายมือบนผ้าม่านนั้นฉันเป็นคนปลอมมันขึ้นมาเอง หาว่ายังไงนะ นั่นนายเป็นคนทำมันขึ้นมาอย่างนั้นหรอ นายต้องการอะไรกันแน่ ฉันสร้างเบาะแสนั้นขึ้นมาจุดประสงค์ก็แค่อยากดูว่าในที่สุดแล้วมีพูดผีอยู่จริงหรือเปล่า ตอนนี้ผลก็สรุปออกมาแล้ว ในโรงแรมแห่งนี้มันไม่มีภูตผีอยู่จริงเลยสักนิด ถ้าหากเป็นภูตผีของจริง มันไม่มีทางทำตามเบาะแสที่ฉันปลอมขึ้นมาอย่างแน่นอน งั้นก็เหลือความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียว ในหมู่พวกเราต้องมีคนที่ได้รับภารกิจ ซึ่งภารกิจนั้นก็คือการปลอมตัวเป็นภูตผีและก็ฆ่าคน หาอะไรนะ คนที่ปลอมตัวเป็นภูตผีอยู่ในหมู่พวกเราอย่างนั้นหรอ นี่ไม่ใช่ฉันนะ เมื่อคืนฉันได้ยินเสียงเคาะประตูจริงๆ ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉันเหมือนกัน ฉันก็ได้ยินเหมือนกันนะ นี่นายเป็นคนสร้างความวุ่นวายนี้ขึ้นมา บางทีนายอาจจะกลายเป็นภูตผีเองก็ได้ใช่ไหม ถ้าหากฉันเป็นภูตผีจริงๆ ฉันไม่จำเป็นต้องสารภาพเรื่องผ้าม่านเลย แล้วคืนนี้ฉันก็แค่เข้าไปเคาะประตูแล้วก็ฆ่าพวกนายทุกคนทิ้งซะ เฮ้เฮ้ในเมื่อสรุปได้แล้วว่าคนร้ายอยู่ในหมู่พวกเรา งั้นทุกคนก็ต้องเป็นผู้สงสัยได้ทั้งนั้น แต่สิ่งที่สามารถมั่นใจได้ก็คือศัตรูของเราเป็นคนไม่ใช่ภูตผี เกมนี้นะคล้ายเกมหมาป่าล่ามนุษย์ แต่ก็มีบางอย่างที่แตกต่างออกไป ในเกมหมาป่าล่ามนุษย์ ตอนกลางคืนหมาป่าจะต้องฆ่าเสมอ แต่ในเกมนี้พอรู้ว่าอีกฝ่ายไม่ใช่ภูตผีก็จะไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแล้ว ใช่เลยจริงด้วยแค่รู้ว่าเขาเป็นคนจะกลัวอะไรอีกล่ะ ก็จริงถ้าเป็นภูตผีจริงๆ จะมาเคาะประตูทำไมกัน ตอนนี้ยังมีอีก3คนที่ไม่รู้ว่าเป็นหรือตาย พวกเราไปตรวจสอบสถานการณ์กันก่อนดีกว่า เฮ้อ จะไปตรวจสอบกันทำไมอีกล่ะ ป่านนี้ยังไม่ลงมา ก็ถูกปีศาจฆ่าไปแล้วอย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นในเมื่อเป็นคนไม่ใช่ว่าตอนกลางวันก็อาจจะลงมือฆ่าคนได้เหมือนกันอย่างนั้นหรอกหรอ เฮ้ ภูตผีนะ มันจะซ่อนศพไว้ในที่นอน พวกนายคงไม่อยากนอนตอนกลางคืนบนศพใช่ไหม แถมแค่หาศพให้เจอ ฉันก็รู้ได้ทันทีว่าผู้เล่นที่ปลอมตัวเป็นภูตผีคือใคร เฮ้ นี่อย่าบอกว่านายยังมีเบาะแสอื่นอีกอย่างนั้นหรอ มันคืออะไรล่ะ บอกหน่อย ผู้เล่นที่ปลอมตัวเป็นภูตผีนะ ก็อยู่ในพวกเรานี่แหละ ฉันไม่โง่พอที่จะเปิดไพ่ในมือตอนนี้หรอก อยากรู้ก็รีบไปหาศพให้เจอก่อนเถอะ เฮ้อ ทำเป็นพูดลึกลับน่ากลัว ใครจะรู้ว่าสิ่งที่นายพูดมันเป็นความจริงหรือเปล่า เฮ้ นี่ฉันก็เห็นด้วยอยู่ดีนะ เพราะตอนกลางวันพวกเราทุกคนสามารถช่วยกันได้ แค่นึกถึงการนอนบนศพก็ขนลุกแล้ว ฉันเห็นด้วยกับการค้นหานะ ที่ฉันจะพูดก็มีแค่นี้แหละ ส่วนพวกนายจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ น่าสนใจดีแฮะ เจ้าหมอนี่มันกำลังวางแผนอะไรกันแน่ ทั้งหมด 13 ชั้น ห้องก็เป็นร้อย ค้นหาไปกว่าครึ่งแล้วยังหาไม่เจอ หรือว่าศพไม่ได้ถูกซ่อนอยู่ในที่นอนกันแน่นะ ลูกบิดประตูผู้หญิงยโส เฮ้ นี่นายกำลังทำอะไรอยู่นะ คือฉันบอกไว้ก่อนเลย ไอเทมระดับ E ลูกบิดประตูผู้หญิงยโสอันนี้ เมื่อติดตั้งกับประตูจะสามารถตัดเสียงระหว่างด้านในกับด้านนอกได้อย่างสมบูรณ์ งั้นก็เป็นนายเองอย่างนั้นสินะที่ปลอมตัวเป็นปีศาจฆ่าผู้เล่นอีก3คนนะ ความสามารถของไอเทมนายนี่มันแปลกประหลาดจริงๆ ใช่แล้วฉันเป็นคนจัดการพวกมันเอง แต่จริงๆแล้วฉันจัดการไปแค่ยายป้าคนนั้นคนเดียว ส่วนอีกเจ้าสองคนที่ดูสดใสนั่นพวกเขาทำผิดกฎก็เลยถูกลบออกจากเกมไป แล้วทำไมเมื่อคืนนี้นายไม่เลือกลงมือกับฉันก่อนล่ะ ฉันมีไอเทมชิ้นหนึ่งที่สามารถเห็นอัตราการชนะโดยประมาณเวลาจะโจมตีของผู้เล่นแต่ละคนได้ นายนะแข็งแกร่งมากๆ อัตราชนะของฉันกับนายมีแค่นิดเดียวเอง เพื่อความปลอดภัยของฉัน ฉันเลยไม่เลือกลงมือกับนาย แต่เลือกโจมตีคนที่อ่อนแอที่สุดแทน เหิมไอเทมของนายน่าสนใจดีนี่ แล้วทำไมตอนนี้นายถึงเลือกที่จะลงมือกับฉันแล้วล่ะ อัตราการชนะของนายก็ไม่ได้สูงมาก ไม่กลัวพลาดอย่างนั้นหรอ แล้วนายจะอธิบายกับคนอื่นยังไงล่ะ ถ้าหากนายออกไปจากห้องนี้คนเดียว ช่วยไม่ได้นี่นะ นายเป็นคนบังคับฉันเอง เดิมทีฉันตั้งใจจะเก็บนายไว้เป็นคนสุดท้ายในคืนสุดท้าย แต่นายมันเจ้าเล่ห์เกินไป ส่วนอัตราการชนะนั่นหรอ ขอโทษที ฉันไปแย่งไอเทมของคนอื่นมา 3 ชิ้น และเอามาใช้รวมกับชุดปีศาจ ตอนนี้อัตราการชนะของฉันอยู่ที่ 68% แล้ว ตอนนี้ฉันก็แค่ลงมือฆ่านายให้ได้ก่อน จากนั้นก็ฆ่าอีก2คน ภารกิจของฉันก็จะจบทันที 6 คนแค่ฆ่าให้ได้ครึ่งหนึ่งก็ชนะแล้วอย่างนั้นหรอ สมกับเป็นเกมล่ามนุษย์หมาป่าเลยจริงๆ แต่ฉันว่านายนะพูดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดันบอกฉันซะหมดเปลือกเลย ก็ช่วยไม่ได้ละนะ หมอกพิษระดับ E ที่เกมให้มา ต้องใช้เวลาสักน้อยกว่ามันจะออกฤทธิ์ ขอบคุณจริงๆ ที่ยอมให้ความร่วมมือว่านอนสอนง่ายเพื่อช่วยฉันถ่วงเวลานะ จิตใจของนายนี่มันสกปรกจริงๆ มีโอกาสชนะตั้ง 68% แล้วยังจะวางยาพิษฉันอีกอย่างนั้นหรอ ให้ตายเถอะขยับไม่ได้เลย ไอเทมระดับ E ชุดปีศาจ เมื่อสวมใส่แล้วจะสามารถแปลงร่างเป็นปีศาจได้ หลังเวลา 3 ทุ่มจะได้รับสกิลทะลุกำแพง ลอบเร้นและอื่นๆ พร้อมเพิ่มพลังโจมตีความอึดจิตใจและพละกำลังอย่างมาก หมายเหตุ ไอเทมเฉพาะในด่านนี้ไม่สามารถซื้อขายหรือมอบให้แก่ผู้อื่นได้ ฮ่าฮ่าฮ่า คนที่รอดเป็นคนสุดท้ายต่างหากล่ะ คือผู้ชนะ วิธีการนะมันไม่สำคัญ จะพูดยังไงก็แล้วแต่นายเลย